จากวันนี้ ตอนนี้ ถ้าหนูโตเป็นผู้ใหญ่ หนูจะเป็นยังไง
กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง
อยากรู
กับ Song for Child's Development เสียงเพลงเพื่อพัฒนาการเด็ก
้
และ Singing Mom แม่ท้องร้องเพลงสัญจรตามสัญญา โดยคุณพ่อนักแต่งเพลงชื่อดัง ชนะเสวิกุล ที่จะมาไขความลับและเผยเทคนิค สอนลูกด้วยเสียงเพลงจากประสบการณ์จริง พบกันครั้งแรกในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาจังหวัดชลบุรี และที่โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ช่วงเช้าสนุกกับ Workshop เสียงเพลงเพื่อพัฒนาการเด็กอายุ สามถึงหกปี
จากวันนี
และ Singing Mom Workshop
้ ตอนนี
สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ในช่วงบ่ายทู
้ ถ้าหนู โต
in วัน ในงานเดียว
เป็นผู้ใหญ
แถมด้วยกองคาราวานสิ่ นค้าและของเล่นเพื่อเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กชั้นนำงานเดียวคุ้ม
หนูจะเป็นยังไง
เพราะดนตรีดีต่อพัฒนาการเด็ก
อยากรู้จัง
ใครๆก็รู้
จากวันนี้ ตอนนี้ ไม่ว่าจะนานเท่าไร หนูยังเป็นดวงใจของพ่ออยู่ด
สนใจติดตามรายละเอียดและสมัครได้ใน Facebook
ี
Song for Child's Development.